โอ้โหโคตรถึกเลย ตัวสุดท้ายละ ต้องยิงกระสุน โอ้โหเหมือนพูดเลยอ่ะ มึงโยนกระสุนขึ้นไปอ่ะ ระหว่างชาร์จนะฮะแล้วก็ต้อง ยิงมัน เห็นไหมระหว่างชาร์จอยู่เราก็ต้องยิงมัน ต้องยิงให้บอสตายนะ โอ้โห ไม่มีจุดอ่อนที่ไหนยิงเลยอ่ะมันต้องยิงขณะชาร์จพลัง จะตายแล้วจะตายแล้ว เรียบร้อย ตาย ร่างแหลกสลาย นี่ครับ ผมใช้ตัวละคร G มานะครับ ตัวละครคนนี้ชื่อ G ฉันจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไปฉันจะต้องเดินหน้าต่อไป ตัวละครนี้ชื่อ G นะครับ บางตัวก็ damage แรงบาง damage เบานะครับ damage ปานกลาง ไอ้นี่ damage แรงสุดครับ ลาก่อนนะคิวเลียน เป็นสุขนะโซฟี โซฟีคือนางเอกนะครับผมทอง คิวเลียนคือตัวร้าย ในภาคนี้ จบแล้ว ถ้าตัวละครเนี้ยมันมีหลายตัวมีแม้กระทั่งมีผู้หญิงก็มี โซฟีก็มีนะครับตัวละครเนี้ย เดี๋ยวรอบหน้าจะลองเล่นตัวละครโซฟีมั่ง โซฟีคือนางเอกผมทองนะ นี่จบแล้วครับผม ผมเล่นจนจบเลยเนี่ย รอบแรกมัน ที่แรกผมโหลดมาเล่นตอนแรกๆมันไม่ยากนะ มันยากตรงที่ <laughs> ใช้ตัวละครที่ damage ยิงต่ำไงมันก็เลยเล่นยาก ถ้าเราต้องเล่นตัวละครที่เล่นสูงๆไง ตัวละคร damage ที่ทำ damage แรงอะ อย่างเช่นตัวละคร G อะไรเงี้ย ตัวละคร G กระสุนน้อยแต่ทำ damage เยอะ นะครับ มีบางตัวก็ life point 5แต่ damage น้อย นี่ครับผมถึงรถละ มันมี2แบบครับผมแต่ถ้าสกอร์ต่ำกว่า 60,000 เจอไหม อ้าว นี่ฉากจบแบบหนึ่งครับผม หันกลับไปที่บ้าน โอ้โห <laughs> คะแนน 30,000 ไม่เจอโซฟีเป็นซอมบี้ก็บ้าแล้ว ก็พิมพ์ชื่อหน่อย Bigzaza อ้าว ได้ ไม่ได้แล้ว เนี่ยผม บางคนเนี่ยก็ ไอ้ที่ผมเล่นโหมดPC โหมดนะ ผมไม่ได้เล่นโหมด arcade นี่ มันจะมีไอ้ชื่อของแต่ละคนนะครับ ไอ้นี่คือชื่อของเขา อันนี้คือเล่นจบถึงด่านไหน ไอ้นี่คือสกอร์นะครับ <laughs> ผมเนี่ย <laughs> รออันดับที่7เลย <laughs> ผมใช้ตัวละคร G ครับ ตัวละคร G ก็ damage แรงแต่กระสุนน้อย life point เยอะนะครับ ก็คือฉากจบมันมี2แบบนะ ฉากจบมันมี2แบบ ฉากแรกคือ Good Ending ถ้า Good Ending ก็ ถ้า Good Ending จะก็คะแนนเกิน 60,000 แล้วเราก็จะหันไปที่บ้าน ตัวละครก็จะหันไปที่บ้าน แล้วก็วิ่งเข้าประตู แล้วก็เจอเข้ากับนางเอกนะครับ โซฟีนะครับ วิ่งมาหาเรานะครับ วิ่งมาหาเรา ซึ่งแปลว่าเธอก็ยังไม่ตายครับ นั่นเห็นไหม เธอนอนอยู่เนี่ย แต่ถ้า normal ending นะครับ ตัวละครหันกลับมาที่บ้าน แล้วก็จบแบบง่ายๆครับ แล้วก็ ฉากที่น่าจดจำเลยครับ คือ bad ending bad ending ก็จะได้ มันจะปรากฏให้เห็นเฉพาะผู้เล่นบางคนที่เล่นสะสมได้คะแนนต่ำเท่านั้น ต่ำกว่า 60,000 อ่ะ bad ending ก็จะจบก็เหมือนกันนะครับ หันมาปุ๊บ แล้วก็วิ่งกลับเข้าบ้านอีกที พอเจอปุ๊บ เธอก็กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว นี่แหละคือฉากที่น่าจดจำ อันนี้คือเล่นด่านอาร์เคดนะเนี่ย นี่ไม่ต้องกัด ไม่ต้องกัด ไอ้นี่ก็ถือขวานมันทำอะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือด่านอาร์เคดนะ จะใช้ตัวละครไอ้โทมัสนะครับ ไป มันจะพาเราไปไหนเนี่ย เอ้ย ควัด โอ้โห ศพขึ้นไว ศพขึ้นอืดไวมาก สีขาวคือเราห้ามยิงมัน เห็นไหม เขาจะให้ชีวิตเรา พวกไอเทมที่วางอยู่ตามซอกทุกมุมนะครับ เราก็ต้องยิงมันนะครับ เพื่อจะได้สะสมคะแนน รอบที่แล้ว รอบที่แล้วผมเล่นได้ 30,000 นะครับ เอ้า โทษ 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 โอ้ย ตาถั่ว มึงคือบยกมือเนาะ โอ้โห ค้างคาวโผล่จากตู้สมุด ยิงสามนัดไม่พัง เอ้า ใครโยนถัง ใครอนุญาตโยน โอ้ เกมนี้ก็ถือว่ามันอย่างหนึ่งนะครับ โอ้โห ให้พูดหน่อยก็ไม่ได้ไง พูดไม่ได้สักคำ เกมนี้ก็ถือว่ามันอย่างหนึ่งครับ เกมนี้มันมีทั้งหมด4ภาค คือผมโหลดภาค1มาเล่นนะครับ นี่ครับ โซฟีก็คือตัวนี้แหละ แต่ถ้า Bad Ending เธอก็จะเป็นซอมบี้ แต่ถ้า Good Ending เธอก็จะวิ่งมาหาเรานะครับ อ้าว ไม่ตายก็บ้าแล้ว ตบขนาดเนี้ย ลัมโบออกโรงครับ บอสตัวนี้นะครับ เราต้องยิงตรงจุดแดงๆ เอ้ย โอ้โห เอ้ย มันกลายร่างแล้ว หัวแตก ยิงหำ ยิงหำ เอ้ย กูไม่มีทายาทแล้ว สามศพ สามศพ สามศพ
อะไรซ้ำ
Free Fire ขอให้เป็นสุขนะโซฟี เรียบร้อยครับผม นางเอกตายตอนจบ <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะก็ ไลค์โบนัสไม่ให้นะครับ ด่านแรก โอเค เดี๋ยวเจอกันครับผม โอ้โห เอ้ย โอ้โห ปืนสั้นเล็ก ปืนสั้นเล็ก ปืนสั้นเล็กอย่างกับลูกอม ทำ ยิงเหมือนกับอีบอมยักษ์เลยเนาะ